โอเคครับ อันนี้ก็เราก็มาลงบอสกับกิลมัลติเบตกันนะครับ ก็รับสมาชิกใหม่เข้ามาในกิลสองคน คนหนึงไม่บอกชื่อครับ อีกคนหนึ่งก็ คือเพิ่งเข้ามาครับ ชื่อ ชื่อ ชื่อกิลครับ กิลครับ ก็อีวอครับ อ่า ก็เข้ามาในกิลคือหมาตัวนี้ครับ จริงๆรับเวลห้าสิบบวก แต่ผมเห็นเวลไม่ค่อยชัดไง ก็เลยรับเข้ามา เออ ก็ไม่รู้อ่ะ ไหนๆก็รับเข้ามาแล้วก็รับเข้ามาหน่อย อ่ะ ก็อีกสอง อีกสี่เวลก็เวลนั้นละ ก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยมา ลงบอสกิลกันครับ ไม่ค่อยแหลกนะเนี่ย ไม่ค่อยจะแหลกสักเท่าไหร่ เล่นมัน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  เออเออเอาพี่อ่ะแป๊บเดียว มาจอนี้เขาเยอะเองจริงๆเลย ไปไหนไปไหน บอสลงทิศแล้วอ่ะ ไปต่อ ตัวหลังตัวหลัง อ่าไปต่อเลยอ่ายาวไป ยาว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 ไป โอ้ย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 ตีเพลินตีออกตีออกเขตละ ตีเพลินไปหน่อย ตีเพลินแล้วอ้าวเฮียเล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 ยโอ้ หมาดำแม่งเร็วยิ่งหมายเลยไล่ไหลเนี่ย เลยไป เพราะกิวผมเนี่ยจะหมาส่วนใหญ่จะเป็นหมาพุ่งมากกว่านะ หมาพุ่งตอนนี้แม่งของกิวเลยจากหมาเจาะแต่ก่อนหมาเจาะแม่งเต็มกิวเลย อ๋อแต่ที่ค่อนสองร้อยยี่สิบเองตีปกติ สองร้อยหกสิบนี่หว่า ชิง ไปต่อไปต่ออ่าเปิดแม่งอย่างนี้เลยครับมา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 บ เจาะแม่งเจาะมันเจาะมัน โอ้โหชะตากรรมไม่เหมือนกับบอสตัวแรกยิ่งกว่าบอสตัวแรกเขามีใบสัน ชนะไปที่เรียบร้อยแล้ว อะไรวะ กิวเรานี่แม่งหมาเถื่อน <laughs> เถื่อนจริงๆเอาไอ้จับไอ้ได้ได้ได้ โอเค เราก็กลับมากิวกันเถอะ อีอีกลับมากิวแล้วบายครับ <laughs> บายครับแม่งกากสู่เกือบในกิวเลยไป